สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ancient City ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ancient City ค่ะตอนนี้ก็อยู่กับน้ำหวาน
และฟองค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงแรมราคาไม่แรงแถมห้องพักดีมาก แถมติดสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพอีกด้วยค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็คือโรงแรม Rimkhobfa Urban Resort สมุทรปราการค่ะ มาเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ
ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอิน โห ห้องกว้างมาก
ค่ะ ห้องพักที่นี่นะคะก็จะเป็นห้องสูทรูมค่ะ มีความสะอาดสะอ้านแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ
แถมห้องน้ำกับห้องอาบน้ำยังแยกกันด้วยนะคะที่นี่
ค่ะและที่สำคัญนะคะในวันนี้ที่เรามาเนี่ยค่าห้องพักก็จะอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะพักได้2ท่านแล้วก็พร้อมอาหารเช้าด้วยค่ะ
ห้องแบบนี้ราคาแบบนี้ถือว่าปังมากเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำและซาวน่าด้วย
เดี๋ยวเราพักผ่อนกันอีกสักหน่อยแล้วเราก็ไปว่ายน้ำไปทำธุระกัน
ได้เลยค่ะขอตัวไปพักผ่อนกันนะคะ
นอกจากจะมีสระว่ายน้ำและห้องอบซาวน่าแล้วเราก็ยังมีห้องฟาอินฟราเรดซึ่งช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยค่ะ
ค่ะและมีห้องสปาแช่ตัวมัลติเพียวนะคะที่ช่วย กระตุ้นการขจัดสารพิษในร่างกายค่ะ
ทั้งสองแบบนี้นะคะก็รอติดตามกันนะว่าจะมีโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจอะไรบ้าง รอนะคะ
โอ้ยอากาศที่นี่ดีจังเลยอ่ะ หลังจากที่ได้นอนที่นี่มาหนึ่งคืนนะคะก็รู้สึกว่าห้องพักที่นี่เนี่ยมีความสะอาดสบายแล้วก็เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากเลยค่ะ
จริงเธอเตียงที่นี่ก็นุ่มมากด้วยไปเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากัน อุ้ยอาหารน่าทานจังเลยฟอง
อ๋อจริงด้วย
ไปกินดีกว่า
อันนี้น่ากิน
เอาละค่ะหลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จแล้วหวานกับฟองก็มีโปรแกรมไปเที่ยวเมืองโบราณกันต่อค่ะ
และพิเศษสุดๆเลยนะคะหากนอนพักที่นี่นะคะก็จะได้รับส่วนลด100 บาทนะคะในการเข้าชมเมืองโบราณค่ะถ้ายังไงฟองกับหวานขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะ ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็นั่งกันอยู่ที่
รถรางค่ะ
รถรางนะคะ เราจะไปเที่ยวชมเมืองโบราณด้วยรถรางกันค่ะ
ใช่ค่ะ และตอนนี้ก็มีการแสดงที่คุ้มขุนแผนนะคะเป็นลำไทยแล้วก็มวยโบราณด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่า
เป็นไงกันบ้างคะที่นี่นะคะนอกจากจะมีสถานที่ให้ถ่ายรูปสวยๆกันแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการแสดงสวยๆและน่าตื่นเต้นให้ได้ดูอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ รอบการแสดงนะคะก็จะมี 11 โมงบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วก็ 4 โมงครึ่งค่ะที่คุ้มขุนแผนค่ะไว้แวะมาชมกันนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ2 วัน 1 คืนของพวกเราที่พักที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ
ค่ะเดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลเลยค่ะเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น
หากใครกำลังหาที่พักผ่อนสบายๆเราแนะนำที่นี่เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็หากใครที่เข้ามารับชมช่องของพวกเรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย